รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฟ้าหลังฝนมักสวยงามเสมอ เคยมีคนกล่าวไว้เช่นนั้น แต่ก่อนที่จะได้เห็นท้องฟ้าที่สวยงามล่ะ ตอนนั้นเราจะทำยังไง โครงการรากแก้วศาสนทายาท โครงการที่จัดขึ้นโดย wat praram9 กาญจนาภิเษก มีความหวังจะนำพาเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่เกิดมาลืมตาดูโลกในยุคเทคโนโลยี 4.0 และการแข่งขันสูง มาบวชในช่วงหนึ่งของฤดูฝน เพื่อฝึกฝน อบรมบ่มเพาะ ภูมิต้านทานทางจิตใจ ให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่เร่งรีบและกดดันสูงได้ โดยเฉพาะในสังคมเมืองอย่างกรุงเทพมหานคร ซึ่งกลุ่มเป้าหมายในครั้งนี้ก็คือนักเรียนโรงเรียนนานาชาติ พวกเขาจะต้องเผชิญกับความยากลำบากและบททดสอบทางจิตใจ เพื่อให้พวกเขาเรียนรู้และสร้างภูมิต้านทานก่อนจะกลับไปสู่โลกภายนอกอีกครั้ง
จะได้แบบ บุญเยอะเพราะว่าให้แล้วก็ ให้บุญแม่ครับกับพ่อแม่ครับ
ทำบุญให้พ่อแม่ครับ
เพราะว่า ตั้งใจมาบวชเอง เพราะว่าเหมือน ตรงกับวันเกิดตัวเอง แล้วก็ครบ 12 ปีพอดี
ผมอยากบวชเพราะว่าพ่อกับแม่บอกว่าจะได้บุญเยอะมาก แล้วก็ผมอยากลอง บวช แล้วก็มันทำให้พ่อกับแม่ผมได้บุญเหมือนกัน
บวชได้ความดี
บวชได้ความดี และความรู้
เหมือนจะทำดีครับให้ได้บุญครับ
ได้บุญ
บวชได้ <laughs> ทดแทนบุญคุณให้พ่อแม่ ได้ เรียนรู้ธรรมะ ได้ นั่งสมาธิเป็น
พ่อแม่บอกว่าถ้าเราบวชเราจะมีบุญเยอะ
เหมือนแบบ สวดมนต์ครับแบบแล้ว ก็สวดมนต์ครับ
สวดมนต์ กวาดวัด แล้วก็กินข้าวจบ
ก็เหมือนทำวัดทำวัดแล้ว ก็ตักบาตร แล้วก็มีสวดมนต์อะไร
เจอกับ น่าจะเจอหลายอย่างอยู่ อย่างเช่น ทำทุกอย่างได้ตัวเองไม่มีพ่อแม่ช่วย อย่างเช่นตื่น อาบน้ำด้วยตัวเองแปรงฟัน ไม่ต้องให้พ่อแม่เตือน แล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้น ตื่นให้เป็นเวลากินให้เป็นเวลา แล้วก็ต้อง นอนให้เป็นเวลา
มันน่าจะยากขึ้นกว่า อยู่ที่บ้านนะครับ อะไรแบบนั้นนะ แล้วก็ต้องแบบ ทำอะไรเยอะ ขึ้นแบบเหมือน ต้องแบบ สวดมนต์เยอะขึ้นครับ อะไรแบบนั้นอ่ะ แล้วมัน อ่าน น่าจะยากได้นะครับเพราะผมเป็นอินเตอร์ครับ
ก็ เหมือน ตั้งใจเรียนให้มากขึ้นแล้วก็ อ่านหนังสือเยอะขึ้น
ช่วยเหลือพ่อแม่ ทำ ช่วยแม่ ทำความสะอาดบ้านเลย
เอ สาหัง ภันเต สุจิระปะรินิพพุตัมปิ ตัง ภะคะวะตัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหัง ภันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมะวินะเย ปัพพะจัง
ความมุ่งมั่น ความตั้งใจคือสิ่งสำคัญที่ใช้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ แต่ก็ต้องคอยติดตามดูกันว่า พวกเขาจะสามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจไว้หรือไม่ ซึ่งเคยมีผู้หนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่น และมีจิตใจแน่วแน่ในการฝ่าฟันอุปสรรค จนเป็นที่กล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ ผู้ที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อนานมาแล้ว
แล้วก็วันนี้นะผู้ที่ได้นั่งอยู่กับพระอาจารย์ก็คือน้องสามเณรปุณ ได้มีหัวข้อธรรมหรือว่ามีข้อสงสัยประการใดอยากจะถามพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสตร์หรือธรรมะ 4G ในยุควัยนี้นะที่เราท่านทั้งหลายจะได้คุยกันแล้วก็เป็นหัวข้อและประเด็นเนาะนะที่น้องสามเณรปุณมีข้อสงสัยถามพระอาจารย์นะที่เราท่านทั้งหลายจะได้ถามตอบกันนะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราอยู่ภายในอุโบสถเป็นยังไงบ้างลูกวันนี้ อากาศดีไหม
เย็นๆครับเช้านี้
อากาศเย็นเมื่อเช้าเราไปที่ไหนมารุ่งเช้า
ไปบิณฑบาตมาครับ
โอ้เป็นยังไงบ้างพอบิณฑบาตความรู้สึกเป็นยังไง
ญาติโยมก็มีความสุขครับได้เห็นน้องเณร ให้พรเสียงดัง น้องเณรได้เดินไปกับเพื่อนครับ
คิดถึงบ้านไหมช่วงนี้
คิดถึงครับ
เริ่มคิดถึงแล้วใกล้ถึงวันแล้วเนาะ
ใช่ครับ
น้องสามเณรปุณมีอะไรจะถามพระอาจารย์ลูกวันนี้เกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาในยุค 4G
อาจารย์ครับเทคโนโลยีปัจจุบันนี่มีผลอะไรกับพุทธศาสนาบ้างครับ
โอ้ ถ้ามองถึงในเทคโนโลยีลูกในเกี่ยวกับพุทธศาสนาถือว่า มีผลพอสมควรแล้วก็มีผลค่อนข้างมาก เพราะในยุคนี้นะครับสมัยก่อนที่เราท่านทั้งหลายเนี่ยเวลาที่น้องสามเณรปุณหรือว่าเราไปที่วัดตอนเป็นโยมใช่ไหมลูก
ครับ
เราจะเข้าวัดตลอดแต่ที่เราได้เห็นว่ายุคนี้พอเป็นยุค 4G สิ่งอย่างร่อมเปลี่ยนแปลงไป แล้วผลที่ตามมาในวัดหรือว่าสิ่งต่างๆก็จะต้องปรับเปลี่ยนไปตามกาลบ้างบางวัดก็ต้องมีการไลฟ์สด นะเพื่อจะให้โยมท่านได้ร่วมกันสวดมนต์นะให้ร่วมกันได้เจริญภาวนานั่นก็คือส่วนหนึ่งในการปรับเปลี่ยนแล้วก็วิถีของพระก็จะได้ปรับเปลี่ยนตามกาลไปเห็นพอ
อ๋อครับอาจารย์ครับแล้วชาวพุทธอย่างเรานี่ควรปรับตัวอย่างไรกับยุค 4.0 ครับ
ถ้าพระอาจารย์มองนะลูกนะในยุค 4G ในการปรับเปลี่ยนใช่ไหมลูก
ครับ
ถ้ามองถึงในการปรับเปลี่ยนเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดหลายคน ยิ่งใหญ่ในโลกออนไลน์
ครับ
นะแต่กลับตายในโลกความเป็นจริง นะที่เราเห็นในยุคนี้
ครับ
อาจจะเก่งบ้างในเขาเรียกว่านักเลงคีย์บอร์ดใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เรารู้กันเนี่ยนักเลงคีย์บอร์ด อาจจะมีบ้างที่ไปใช้คำวาจากระทบกระทั่งในการตัวอักษรบ้างหรือว่าไลฟ์สดคุยกันบ้าง สิ่งที่ควรปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงของญาติโยมหรือคนที่ ใช้ Facebook นะหรือว่า Facebook หรือว่า LINE อยู่ณขณะนี้ ก็ให้เราได้อยู่ในสมาธิแล้วก็ใช้ปัญญาเป็นที่ตั้ง ไม่ไปยินดียินร้ายกับสิ่งที่เรา ไม่รู้ เหมือนอย่างเช่นพระอาจารย์มีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง
ครับ
มีผู้ชายคนหนึ่ง เดินเข้าไป ในซอยหนึ่งที่ออกข่าวด้วยนะ เดินเข้าไปในซอยนั้นแล้วก็มี ชายวัยรุ่นอยู่ประมาณ 3-4 คน พอหลังจากเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยชายคนนั้นก็ยกปืนขึ้น ทีนี้ ชายทั้ง4คนก็เลยลุมประชาทัณฑ์ผู้ชายคนนั้น ข่าวก็ออกไปแบบนั้น ทุกคนก็โจมตีด่าผู้ชายคนเดียวนะที่ถือปืนเข้าไปนะ
ครับ
โจมตีหนักมาก นะพอข่าวที่สองออกมา ได้รู้ความจริงว่าผู้ชายคนนั้นเดินเข้าไป แล้วไปบอกผู้ชายอีก4คนว่าไม่ต้องห้ามค้ายาที่ตรงนี้ ไปขายที่ไหนก็ได้ห้ามมาค้ายาให้ลูกให้หลานของเราอยู่ที่ตรงนี้ ชายคนนั้นที่มาคนเดียวก็เลยถือปืนที่ยกปืนขึ้นเพื่อจะบอกว่าห้ามนะถ้าทำเนี่ยมีเรื่องกันนะ จนทำให้ โลกโซเชียลที่ได้เสพข่าวครั้งแรกที่ด่าคนแรกนะคนเดียวจนกลับมาด่าคนที่ อยู่ในกลุ่ม4คนนั้น
ครับ
นี่ก็ทำให้เราได้มองเห็นว่าถ้าเรา ไม่มีสติในการเสพข่าวในโลกโซเชียลนะมันจะมีปัญหาในส่วนนี้นะนั่นคือสิ่งที่พระอาจารย์อยากจะฝากไว้
อ๋อครับพระอาจารย์ครับแล้ว ชาวพุทธนี่มีวิธีการปฏิบัติธรรมในยุค 4.0 อย่างไรบ้างครับ
โอ้ ในยุค 4.0 เนี่ยหรอก เราจะเห็นในหลายๆวัด เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นเขาเรียกว่าโปรแกรม Zoom ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะที่เขา รวมทุกอย่างเอาไว้ในที่เดียวกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ต่างประเทศนะอยู่ที่ต่างประเทศหรืออยู่ที่ประเทศไทยนะก็ใช้โปรแกรมเนี้ย ในการช่วยเพื่อจะได้รวมชาวพุทธ ต่อให้เป็นสถานการณ์ในยุคโควิด ในวิกฤตเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เดินทางเข้าวัดไม่ค่อยได้เพราะป้องกันจากภัยอันตรายที่เกิดขึ้นกับตัวเราอย่างเช่นโรคภัยเนาะ ทีนี้ก็ได้อาศัยในยุคนี้พุทธศาสนาหรือว่าวัดในแต่ละวัดหรอก ก็เลยต้องอาศัยเทคโนโลยี ในการเชื่อมชาวพุทธเข้าหากัน
อ๋อครับ
ได้สนทนาธรรมกันบ้าง ได้ใช้บทสวดมนต์ในการสวดมนต์ร่วมกันบ้างอย่างเช่นเมื่อคืนก็หลายวัด นะที่ใช้โปรแกรมแล้วก็ร่วมกันสวดมนต์ผ่านโลกออนไลน์ก็เป็นเสียงธรรมอยู่ที่บ้านก็สวดมนต์ได้ แล้วก็เป็นผลดีต่อ ญาติโยมที่มีอายุ มากหน่อยนะเดินทางเข้าวัดไม่ได้ ก็ต้องอาศัยแบบนี้แหละเข้ากันรวมกันเพื่อจะสร้าง นะคุณประโยชน์ที่ดีที่สุดให้เราเลือกว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมอะไรคือสิ่งที่ไม่เหมาะสม นะฉะนั้นแล้วพระอาจารย์ก็ว่ามันก็เป็นผลนะเป็นผลดีในระดับหนึ่งในการที่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะลูก
อย่างที่พระอาจารย์บอกก็คือใช้เทคโนโลยีในการไม่ต้องมารวมกลุ่มกันปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างคนต่างอยู่ที่บ้านไม่ต้องออกเดินทางมาพบเจอกันก็ใช้เทคโนโลยีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อ๋อแล้ว
นี่ก็
พระภิกษุเล่นโซเชียลมีเดียนี่ได้หรือไม่ครับพระอาจารย์
อ๋ออันนี้สำคัญนะ
ครับ
เวลาที่
ในพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลศัพท์โดยท่านพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต บอกไว้ว่า ธุดงค์หมายถึงองคุณเครื่องกำจัดกิเลส ชื่อข้อปฏิบัติประเภทวัตระ ที่ผู้สมัครใจพึงจะสมาทานประพฤติได้ เป็นอุบายขัดเกลากิเลสส่งเสริมความมักน้อยสันโดษเป็นต้น คำว่าธุดงค์เป็นหนึ่งในคำที่คนไทยเข้าใจผิดมากที่สุด โดยพวกเรามักจะเข้าใจว่าธุดงค์คือการเดิน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ ธุดงค์นั้นเต็มๆเราเรียกกันว่าธุดงควัตร แปลว่าองคุณเครื่องกำจัดกิเลส หรือแปลว่าหลักปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลส ส่งเสริมความสันโดษมักน้อยธุดงค์นี้ไม่ได้เป็นข้อบังคับ พระสามารถเลือกปฏิบัติได้ในข้อที่ตนเองสนใจ พระอรหันต์ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องเรื่องการถือธุดงค์คือพระมหากัสสปะ ท่านเป็นเลิศทางด้านการธุดงค์ โดยท่านถือธุดงควัตรทั้ง 13 ข้อตลอดชีวิตของท่าน การประพฤติธุดงค์เป็นวิธีที่สามารถกำจัดกิเลสได้แบบเฉียบพลันทันตาเห็น และเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษ รวมทั้งยังมีอานิสงส์ให้บารมี10 ทัศเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไป ธุดงค์แปลว่า องคุณเครื่องกำจัดกิเลส หมายถึงเจตนาความตั้งใจในการขัดเกลากิเลส เจตจำนง ความจงใจที่จะทำให้กิเลสลดลงได้ ธุดงค์เป็นวัตรปฏิบัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ แต่ไม่มีการบังคับ แล้วแต่ผู้ใดจะสมัครใจ เป็นอุบายวิธีกำจัดกิเลส ทำให้เกิดความมักน้อยสันโดษยิ่งขึ้น ไม่สะสม เพื่อให้เบาสบาย ไปมาได้สะดวก โดยการไม่มีภาระมาก เหมือนนกที่มีเพียงแต่ปีกก็บินได้ฉะนั้น มิใช่เพื่อสะสม
วันนี้เช่นเคยครับเราได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณทั้งสองท่านคือท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวีและท่านพระครูประหลัดมงคลวัฒน์ มาร่วมสนทนาธรรมกับเราเช่นเคยครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
เป็นยังไงบ้างครับท่านพระครูครับวันนี้โอ้โหแดดร่มลมตกนั่งบันทึกเทปอยู่
ปราสาทสุรกะ
ใต้ ครับใต้ต้นไม้เปลี่ยนสีใกล้กับปราสาทซึกะครับผม
อืม อืม ปราสาทสุรกะมันแปลว่าอะไรอะสุรกะสุรกะ
แปลว่านกกระเรียนครับผม
อ๋อนกกระเรียนมีหน้าเขาใส่สีขาวดูสวยงามดีนะ
ครับ ครับผม
กว่าจะสร้างขึ้นมาได้เนี่ยเป็นนักรบโชกุนเหรอ
ครับแต่ก่อนนักรบนักปกครองที่ กษัตริย์ไว้ใจก็คือโชกุนนะครับ
โชกุนก็คือที่ถือสมุไรถือดาบเลย
ใช่ครับ
อย่างนี้นะ
ใช่ครับเปรียบเสมือนกับเป็นผู้
โอ้โห ปกครองผู้ป้องกัน
ปกครองบ้านเมืองเป็นหูเป็นตาเป็นไม้เป็นมือให้กับราชวงศ์ครับผม
อืม
ชักดาบฮะ
อืม
ครับ
อ๋อชักดาบโอ้ย
<laughs> ถนัดในการชักดาบ
อ๋อชักดาบ
ครับ
สู้ไงนักรบ
โอ้
แต่ว่าดาบเนี่ย มันเหมือนปัญญานะ
อือฮึ
ถ้า เราจะเทียบแล้วเนี่ย สติเหมือนกับฝักดาบ
อืม
อืม
ฝักดาบกับตัวดาบเนี่ย
อือฮึ
เปรียบเสมือนปัญญากับสติ
อืม
มนุษย์ของเราถ้า เป็นโชกุน
อือฮึ
ปกติแล้วก็จะต้องฝึกสติ
อือฮึ
ฝึกความอดทน ต่อการยั่วยุ
อือฮึ
ให้ ฆ่าต่อการยั่วยุให้
อืม
ประทุษร้ายเนื่องจากว่าใครก็ตามที่มีอาวุธอยู่ในมือเนี่ย ถ้าไม่มีความอดทน นะครับไม่มีสติเพียงพอ
อือฮึ
การประทุษร้ายก็จะง่ายขึ้น
อือฮึ
เช่นบางคนมีปืน
อือฮึ
นะครับลั่นไกได้เร็วมีดาบ แล้วก็สามารถจะประหัตประหารอะไรก็ได้
อือฮึ
ฉะนั้น ในพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยเราถือว่า เราสู้รบกับกิเลสใช่ไหมครับ
ใช่
กิเลสเนี่ยเป็นเหมือนข้าศึก
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นราคะโลภะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาทเครียดแค้นชิงชังพวกนี้มันเป็นกิเลส
กิเลสหมด อืม
เราจะต้องใช้ดาบที่แหลมคมเป็นธรรมาวุธ
ที่ คมอืม อือฮึ
ไม่ใช่ศาสตราวุธนะธรรมาวุธ
อ่าฮะ
มาต่อสู้
เชือดเฉือนมัน
เชือดเฉือนมันตัดออกไปให
อืม้
ขาด ท่านพระครูได้ตัดอะไรบ้างไหมครับ
ผมก็ตัดหลายอย่างนะ
แต่ยังไม่ขาดนะครับ
ตัดแล้วมันไม่ขาดสักที
<laughs> อะไรบ้างครับที่ตัดแล้วยังอยู่เนี่ยครับ
<laughs> ก็ตัดความโมโหโทโสนี่แหละ
อืมครับ
ความบางคนมายั่วยุมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราทำดีแล้วก็ยังว่าไม่ดี
ครับ มาหาว่าอะไรล้ำหน้า
ออฟไซด์อยู่เรื่อย
ออฟไซด์
ก็เลยบอกว่า
ก๊อปปี้ครับ
ทำดีแล้วก็ไม่ได้ดีแล้วก็เลยคิดอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นเหตุให้อาวุธที่เรามีอยู่นี้ก็คือปัญญาวุธไม่
ครับ
ชื่อ
คมเพียงพอ
ชื่อใช่ไหมครับ
อืม
ใช่
ไม่ค่อยได้รับ
เราก็เลยเกิดอาการฉุนเขาบ้างโกรธเขามั่งแต่เมื่อโกรธแล้วเราก็ไม่ทำร้ายเขานะแค่โกรธ
ครับ อืม ครับ ให้คนอื่นทำนะครับ
นั้น ใช่
ครับ
ในที่สุดเราก็มาฝึก
<laughs>
ที่เราเป็นอย่างนี้แสดงว่าเราเดินจงกรมน้อย
ครับ
เราสวดมนต์น้อย
อืมครับ
เรานั่งสมาธิน้อย
อืม
พลังจิตแห่งความเมตตาก็เลยลดน้อยลงไป
ครับ
สวดมนต์มากเข้าเดินจงกรมมากเข้านั่งสมาธิมากเข้าปรากฏว่าพลังจิตที่ดีเกิดขึ้น เขามาว่าครั้งที่สองครั้งที่สามไม่เป็นไร
อืม ครับ
แต่ครั้งที่สี่ฉุนอีกแล้ว
อ้าวโอ
ไม่ใช่ <laughs> ทั้งครั้ง้ที่สี่ก็เฉยเหมือนกันนั่นแหละ
ครับครับ
นั่นหมายความว่าพลังจิตหรือกำลังใจของเราเข้มแข็งพอ
ครับ
อืม
เหมือนอาวุธที่เราได้ฝึกบ่อยๆมันก็เกิดความคล่องแคล่วใครจะมารูปแบบไหน
อืม
เราพร้อมที่จะต่อสู้
พร้อมรับมือ
ใช่
ทั้งข้างบนข้างล่างข้างหน้าข้างหลัง
ถูกต้อง ถูกต้อง
ได้หมดนะครับ
ฉะนั้นเราจะเห็นได้อันหนึ่งก็คือว่า สิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่ในขณะนี้ก็คือว่าวิธีการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ครับ
ของเราซึ่งพระพุทธองค์ทรงใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก